ตอนนี้น้องมดก็กำลังจะทำแปลงผักนะคะ แล้วก็สวนดอกไม้กินได้ต้องแวะมาหาซื้ออุปกรณ์การเกษตรเพิ่มกันสักหน่อยนะคะมาเยอะมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเสียมจอบตอนนี้ที่บ้านนะคะ
ก็เลย ได้มา ตอน
เครื่องมืออุปกรณ์นะคะทำสวนนะคะ หรือว่าการเกษตรเยอะมากๆเลยให้พี่ช่างนะคะ
ก็
สร้างห้องเก็บของแบบนี้นะคะ เป็นห้องเล็กๆค่ะไว้3ห้องเพื่อเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ
ห้อง
ในการหาอุปกรณ์ต่างๆและหลังนี้นะคะ
ต่าง
พี่ช่างก็เพิ่งทำเสร็จเลยค่ะมีห้องเก็บของแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องมีชุดแผงเก็บเครื่องมือด้วยงวดที่แล้วน้องมดก็สั่งมานะคะงวดนี้ก็สั่งมาเพิ่มอีกเยอะเลยค่ะเป็นแผงเก็บเครื่องมืออุปกรณ์การเกษตรต่างๆนะเพื่อเราจะได้เก็บอุปกรณ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ นะคะ
เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็หาง่าย แล้วก็ยังเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บให้กับเราด้วยได้แผงมาแล้วก็จะได้ตะขอตัวต่างๆ
แล้ว ค่ะ
มาด้วยนะคะ มีทั้งตะขอตัว
ค่ะ
L ตัว C ตัว V นะคะ แล้วก็อีกหลายตัวเลยค่ะเพื่อไว้แขวนอุปกรณ์การเกษตรของเรานะคะเดี๋ยวน้องมดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะพาไปดูเลยค่ะ ว่าเราจะติดตั้งแบบไหนติดตั้งก็คือง่ายมากๆ สามารถยิงติดไปกับกำแพงได้เลยนะคะ มีความแข็งแรงทนทานค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สามารถรับน้ำหนักได้ใครที่มีอุปกรณ์การเกษตรเยอะๆไม่ว่าจะเป็นจอบเสียมเครื่องสว่านสายยางนะคะ
เยอะ
เครื่องตัดหญ้าต่างๆ
อยาก
จะเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยหาง่ายนะคะน้องมดแนะนำชุดแผงเก็บเครื่องมือสวนตัวนี้เลยค่ะของโอซุกะพี่ระวังกันด้วยนะคะ
พี่
บางทีมีมิตรนะคะ เอาคลิปน้องมดนะคะ ไปหลอกขายสินค้าที่ไม่ตรงตัวนี้นะคะ
ตก
เป็นแบรนด์ของโอซุกะค่ะพี่ๆสามารถกดเลือกซื้อสินค้าในตะกร้า
สาม
TikTok ได้เลยนะหน้านี้มีมิจฉาชีพนะคะ
ก่อนนะคะ
เอาคลิปไฟโซลาร์เซลล์ของน้องมดนะคะ ไปหลอกขายสินค้าไม่ตรงมีหลายคนโดนหลอกไปเยอะเลยค่ะ
มีหลาย
ระวังกันด้วยนะคะพี่ๆและนี่เมื่อน้องมดติดตั้งแผงเครื่องมือเสร็จนะคะ ก็สามารถแขวนอุปกรณ์การเกษตรได้เลยค่ะ วางได้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็หาง่ายนะคะ แล้วก็พื้นที่เหลือเยอะมากๆเก็บเครื่องมือได้อย่างปลอดภัยค่ะ
จัด
ลดความเสี่ยงที่เครื่องมือนะคะ จะถูกกระแทกหรือถูกเหยียบช่วยรักษาอุปกรณ์เครื่องมือของเราด้วยนะคะ
ช่วย
จะได้ใช้ไปนานๆ
สำหรับ
ห้องนี้นะคะ ก็ติดตั้งจัดวางเครื่องมือเสร็จเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราจะไปติดตั้งอีกห้องนึงกันนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือการช่างการเกษตรของน้องมดเยอะมากๆนั้นก็คือต้องเก็บแล้วก็ดูแลรักษาอย่างดีค่ะดีเลยนะคะ
ดังนั้น ค่ะ
ที่น้องมดซื้อชุดแผงเก็บเครื่องมือสวนของโอซุกะห้องนี้พี่ช่างก็ยังทำไม่เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวรอพี่ช่างทำเสร็จนะคะน้องมดจะมาติดตั้งกันค่ะ
มา ค่ะ